รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่รายการสถานีเทศบาลค่ะ วันนี้รายการสถานีเทศบาลมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เราอยู่ที่เทศบาลตำบลท่าข้ามอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะสำหรับบรรยากาศวันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่เหมือนกับอีกหลาย ๆ ตอนที่ผ่านมานะคะ ช่วงตามดูผู้นำต้องไปดูคำตอบเองนะคะ ในเรื่องของการใกล้ชิดธรรมชาติกับท่านนายกเทศมนตรีตำบลท่าข้ามค่ะ ท่านนายกประสานนะคะ แล้วก็ช่วงโชว์ของดี อันนี้ยิ่งใกล้ชิดธรรมชาติใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ทำให้ประสบผลสำเร็จสำหรับคนในพื้นที่ด้วยนะคะ จะมีเรื่องเกี่ยวกับชีวภาพเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ แต่ว่าช่วงแรกนะคะ เราไปพบกับท่านนายกเทศมนตรีตำบลท่าข้ามกันก่อนค่ะ ท่านนายกประสานช่วงตามดูผู้นำค่ะ ช่วงตามดูผู้นำ สวัสดีค่ะท่านนายกค่ะ
สวัสดีครับเชิญนั่งครับ
ค่ะ จากรายการสถานีเทศบาลนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือท่านนายกเทศมนตรี ท่านนายกประสานจันยารักษ์ค่ะ ท่านนายกคะ บรรยากาศในห้องทำงานนี้ เรียกว่าห้องทำงานแน่ใช่ไหมคะ
ครับ เป็นศาลาอุดมสุขเป็นที่ทำงานของผม
ค่ะ
ทำมาสี่ปีเสร็จแล้วครับเนี่ยตรงนี้สี่ปีนี้ปีห้าแล้วครับ
โอ้โหสุดยอดมาก
อ่า
ไม่เหมือนใครเลยค่ะทำไมถึงมีแนวคิดว่าเราต้องทำงานท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้คะ
เราอยู่กับธรรมชาตินี่ส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วโดยเฉพาะผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบ เรียนรู้
ค่ะ
ฮะ พื้นฐานการ ศึกษาของเราค่อนข้างจะน้อยอยู่แล้วก็เอ๊ะอะไรที่มีที่ไหนเขาเปิดอบรมทำอะไรต่างๆนี่ก็จะเข้าไปเรียนรู้มากๆขึ้นแต่จริงๆแล้วลึกๆจริงๆที่เราประทับใจธรรมชาติจะเหมาะกับเรามากที่สุดในความรู้สึกของของเรา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และในพื้นที่ตรงนี้เป็นชนบท
ค่ะ
ฮะอย่างที่ท่านมองภาพตรงตรงนี้ทั้งหมดจะเห็น ผมเองเป็นผู้บริหารมาบังเอิญมาเป็นผู้บริหารมานานอยู่ตรงกับท้องถิ่นเนี่ยนานมากเลยท่านตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบเก้า
ค่ะค่ะ ค่ะ โอ้โห
นับฮะย้อนมาถึงตรงนี้เกือบตกสี่สิบปีแล้วฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
สมัยนั้นเขาเรียกสุขาภิบาล
ค่ะ
นะแล้วเป็นกรรมการสุขาภิบาลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า
ค่ะ
หลายสมัยจนปี สี่สิบสอง เขายกฐานะให้เป็นเทศบาลจากสุขาภิบาล
อ๋อเป็นเทศบาลฮะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
โอ้ตั้งนาน
ยี่สิบห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ
ค่ะ
ยกฐานะขึ้นมา
เป็นระยะทางที่อยู่ในการเมือง
ครับการเมืองท้องถิ่นฮะการเมืองท้องถิ่นฮะ
ที่เนี่ยค่ะ โอ้ คือขอโทษนะคะท่านนายกเท่าเท่ากับอายุหนูอะค่ะ
<laughs> ครับ
<laughs> ค่ะแสดงว่าท่านต้องหนึ่งคือมีข้อมูลเยอะมากในพื้นที่
ครับ ฮะ
สองก็มีประสบการณ์ในการบริหารจัดการพื้นที่ด้วย
ครับฮะ
ค่ะสาเหตุที่ท่านคือถ้าถ้าได้ฟังหรือว่าเดี๋ยวดูในช่วงโชว์ของดีเนี่ยค่ะท่านจะรู้ว่าเป็นชีวิตที่อยู่กับเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
แล้วก็เป็นแบบนั้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เลยไหมคะหรือว่าเราค่อยๆปรับอะไรของเรามาเรื่อยๆ
ไม่ ฮะ ฮะเนี่ยท่านอ่านชัดเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆปรับมาครับ
ค่ะ
สมัยก่อนคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงไม่มีปรากฏอยู่ตรงนี้
ค่ะไม่มีปรากฏ
ฮะทั้งๆที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่าน ทำมาตลอดแต่เราก็เรียกไม่ถูก
ค่ะ ค่ะ
จนสุดท้าย ท่านมาบอกว่า นี่คือให้อยู่ได้เศรษฐกิจพอเพียงนะ
ค่ะ
พอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันเนี่ยเป็นข้อมูลหนึ่ง พอเราได้ตรงนี้ ก็ทำให้เราพัฒนาตรงนี้ได้ง่ายขึ้นจริงๆพัฒนาเข้ารูปแบบอย่างนี้ก็ไม่กี่ปี เมื่อประมาณเนี่ยอย่างที่เรียนท่านอ่ะพอมาอยู่ตรงนี้นั่นแหละตอนช่วงนั้นน่ะ
อ๋อ
ก็ ดำเนินการเศรษฐกิจพอเพียงมาโดยตลอด
อ๋อแสดงว่าก่อนหน้านั้นท่านก็ต้องศึกษาเรื่องนี้อยู่แล้ว
ครับครับทำมาตลอดแล้วฮะมาฮะนี่เหมือนปลูกข้าว
ทำมาตลอด ถูกบ้างผิดบ้างแน่นอนใช่ไหมคะ
ฮะอ๋อแน่นอนครับฮะเยอะเลยตรงนั้นฮะ
อ๋อ ค่ะพอท่านเป็น มีจุดยืนในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เป็นผู้นำเป็นผู้บริหารท้องถิ่นด้วยแสดงว่าในพื้นที่ของท่านก็ต้องตอบรับในแนวทางเดียวกันท่านส่งเสริมยังไงคะ
กว่าจะตอบรับนานเหมือนกันที่ท่านพูดเนี่ยมันมันจนหานะเขาก็
อ๋อเหมือนเราอะเนาะ
ต้องทำให้ดู ไม่ใช่ไปชวนเขาทำถ้าชวนทำเขาจะไม่เข้าใจอันนี้เราเราเราเข้าใจได้
ค่ะ
เหมือนอย่างเราเองนะฮะตัวผมเองก็มีประสบการณ์ตรงนี้เรียนท่านตรงนี้เป็นชนบทแล้วเราเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชีวิตเขากับชีวิตเรา เราต้องทำให้ดูผมก็พยายามทำให้ดู
อืม ค่ะ
แล้วเทคนิคการจะชวนเข้ามาทำนี่มันมันยากมากแต่ความรู้สึกของเรานะตรงนี้เพราะเราไม่ได้ศึกษาด้านนี้มาด้านจิตวิทยาเรื่องอะไรเราเราไม่มีเอาแต่ใจจริงของเราที่เราจะทำ เรารู้อะไรเราจะทำอะไรเราจะบอกอะไร
ค่ะ
อย่างวันนี้ดีใจที่ท่านมา
อ๋อค่ะขอบพระคุณค่ะ
ผมก็จะบอกว่าบางอย่างที่ผมทำเนี่ย
ค่ะ
มันดีๆเนี่ยเราอาจจะได้เผยแผ่ขึ้นไปแล้วสุดท้ายก็ทำเผยแผ่ไปเยอะเลย
ค่ะใช่ ทีนี้พอเราเรามีหลักตรงนี้มามานำด้วยอะค่ะเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะทำยังไงในการบริหารท้องถิ่นมันมันมีผล เสริมกันไหม หรือว่ามันมีแนวทางที่เปลี่ยนไปไหมในการทำงานให้กับชาวบ้านค่ะท่าน
ครับมีครับ
เป็นยังไงคะ
จริงๆที่ท่านพูดเนี่ยมันหลักธรรมาภิบาลนะฮะเรายึดหลักตรงนี้ไว้ให้ได้ นะเหมือน
อืม
โครงการของในหลวงที่ท่านทำ
ค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
หรือความพอเพียงพอประมาณนี้แล้วก็มีเหตุผล
ค่ะ อืม
แล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่สำคัญจะเข้ามาถึงตรงนี้ ความรู้เราต้องหาความรู้เพิ่มเติมตลอดเวลาและสุดท้าย
อืม
คุณธรรม หรือธรรมาภิบาลที่เราจะปกครอง
อืม ค่ะ
ประชาชนในพื้นที่พื้นถิ่นนี้
ค่ะ
พื้นถิ่นนี้มันเป็นของที่แปลกนิดหนึ่งท่านมีคนหลายจังหวัดมารวมกันอยู่ที่ ตำบลท่าข้ามแห่งนี้จะมีทั้งอีสานทั้งพิจิตรพิษณุโลกนครสวรรค์
ค่ะ อ๋อ ก็ใกล้ๆกันหมด
รวมศักดิ์ฮะ
อ่า
จะมารวมกันอยู่ที่นี่
ค่ะ
ดั้งเดิมแก่นนำของประเพณีถิ่นเดิมจริงๆจะไม่มี
อ๋อ
จะมีกลุ่มไหนมาจากถิ่นเขาเขาก็เอามามาเราก็มาผสมผสานกันขึ้นมาอย่างทำบุญทำตากบาตรหรือทำประเพณีสงกรานต์อะไรต่างๆก็ทำเหมือนเหมือนที่อื่นเขาทำ
อ๋อ ค่ะ
ใครเด่นตรงไหนใครดีที่ไหนก็เลือกมาตรงนี้
ค่ะ
ไม่เหมือนอย่างไปเขตทางด่านซ้ายนครไทยหรือทาง อุตรดิตถ์พิษณุโลกเนี่ยเขามี แกนนำเดิมเขา
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
มากอยู่เขามีฮะถิ่นเก่าๆเขามีแต่ของเราไม่มีฮะ
คือมีวิถีเดิม ของเราเป็นวิถีที่ปรับมาร่วมกัน
ฮะ ฮะปรับมาฮะร่วมกันฮะผสมผสานหลายๆภาคหลายๆจังหวัดมารวมกันตรงนี้
อ๋อ ค่ะ
จึงได้อีกแนวหนึ่งจึงจะไม่เหมือนใคร
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่ผู้นำในท้องถิ่นนั้นแต่ละคนที่จะมีความคิดความเห็น แต่ในความเห็นของผมมีส่วนหนึ่งท่าน
ค่ะ
ถ้าเห็นกับส่วนรวม ไม่เห็นกับส่วนตัวแล้วจะทำประโยชน์ได้ดีจังไอ้นี้ต้องเรียนไว้ตรงๆเลย
อืมค่ะ นี่ก็คงเป็นคำตอบเหมือนกันนะคะว่าทำไมถึงเป็นนายกเทศมนตรีตำบลท่าข้ามได้หลายปีท่านผู้ชมได้ฟังเองก็คงจะได้ทราบเองไปแล้วด้วยค่ะ
ครับ ครับ ครับครับครับ
นี่คือตามดูผู้นำในวันนี้นะคะ กับท่านนายกประสานค่ะท่านนายกเทศมนตรีตำบลท่าข้าม จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยค่ะท่านนายกก็จะพาเราไปจากตรงนี้ แต่ว่าไปดูของดีของที่นี่ค่ะ ของเทศบาลตำบลท่าข้าม จะพาไปไหนคะท่าน
บริเวณนี้แหละครับว่าจะใกล้ๆเนี่ยฮะจะใช่ดูใกล้ๆคงไม่รบกวนท่านให้ไปไกลๆละ
บริเวณนี้ <laughs> แต่ก็จะนึกภาพไม่ออกว่าที่นี่หรอคือเทศบาลใช่ไหมคะ
ใช่ดู ครับครับ
ก็จะเป็นบรรยากาศเกี่ยวเนื่องกับในนโยบายของท่านคือการยึดเศรษฐกิจพอเพียง
ครับครับ ครับ
เข้ามาใช้ในการบริหารงานด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวให้ท่านพาไป
ครับครับ
นะคะอีกสักครู่นะคะ ช่วงโชว์ของดีแป๊บหนึ่งนะคะ
ช่วงโชว์ของดี
ช่วงโชว์ของดีค่ะท่านนายกประสานพาเราเดินออกมาจากห้องทำงานนะคะแล้วก็เหมือนจะได้กลิ่นอะไรหอมๆสักอย่างแต่ว่ายังไม่ใช่โชว์ของดีที่เราจะคุยกันใช่ไหมคะค่ะเพราะว่าท่านจะพูดถึงเตาชีวมวล
ครับ ครับจุลินทรีย์
กับ ชีวภาพ
ครับ
ค่ะซึ่งก็เป็นแนวทางที่ยึดมาเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะคะะเดี๋ยวเดินไปชมข้างในพร้อมๆกันเลยนะคะ
จุลิน
กลิ่นหอมๆที่ว่านี้เดี๋ยวจะมีคำเฉลยอยู่นะคะเดี๋ยวท่านจะได้เห็นด้วยนะคะ <laughs> อ่า เพราะว่าเป็นความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องในพื้นที่นี้นะคะ
ครับที่นี้ฮะ
ค่ะ
นี่ท่านกำนัน
ค่ะสวัสดีค่ะท่านกำนันนะคะสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ
หาเสกสวัสดิ์ฮะ
ค่ะหอมๆนี่เฉลยคืออะไรคะ
ทองม้วนสดค่ะ
นี่
หอมต้องมาสด
อัน
<laughs> ต้อง
อันนี้ก็มีทองม้วนแห้งด้วยนะคะมีทองม้วนนี่คือทำจากผักขมนะคะทำจากพืชค่ะ
อ๋อมีทองม้วนแห้งแบบนี้ใช่ไหมคะ อ๋อเป็นของในพื้นที่
ครับของพื้นที่ฮะ
พื้นที่นี่นะคะ
อ๋อค่ะแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นฝีมือของคนที่นี่ด้วยนะคะ
ฮะการส่งเสริมชีพของกำนันเขาส่งนี่หมู่อะไรนะ
ค่ะ อ๋อ
หมู่ที่สิบเนาะ
ค่ะหมู่สิบค่ะ
หมู่ที่สิบฮะเขาเอามาวันนี้เขามาจาก
ก็เป็นการสร้างรายได้ใช่ไหมคะ
ครับครับ ฮะ
อ๋อค่ะอันนี้เรียกว่า
อันนี้ก็เหมือนกัน
ทำร่วมกับหมู่หนึ่งด้วยเนี่ย
ค่ะ
หมู่หนึ่งหมู่สิบทำด้วยกัน
ค่ะเป็นการนำพลาสติกมาสาน
ฮะเศษ
แล้วก็ขึ้นเป็นภาชนะต่างๆอ่าเป็นกระเป๋าเป็นตะกร้านะคะก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะขอบคุณนะคะค่ะก็เป็นพื้นที่ของตัวท่านนายกเองด้วยใช่ไหมคะสำหรับการสร้างรายได้
ฮะ ครับครับ อันนี้เน้นฮะเน้นเน้นพวกนี้ต้องเน้นของกำนันด้วยเพราะว่าพื้นที่ของเราไม่เต็มทั้งตำบล
ค่ะ อ๋อมีมาสนับสนุนกัน
ได้เฉพาะหมู่นี้ ครับครับ
ใช่ไหมคะอ๋อค่ะอ่าทีนี้ไปดูโชว์ของดีในด้านในนะคะจะเป็นเรื่องของเตาชีวมวลและจุลินทรีย์ชีวภาพค่ะเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
ฮะฮะ
มาถึงจุดแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องของ
จุลินทรีย์ชีวภาพและจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ
อ๋อ ค่ะ
ทั้งสองอย่างในจุลินทรีย์
อืมค่ะ
วันนี้คุณวรินทร์ซึ่งเป็นวิทยากรเรื่องเกี่ยวกับจุลินทรีย์ชีวภาพ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะให้คุณจุลิน คุณวรินทร์อธิบาย
<laughs> คุณวรินทร์อ่ะค่ะค่ะค่ะอ่ะ
วิธีใช้ นี่ครับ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 
ค่ะ สวัสดีค่ะอ่าท่านนายกเชิญตรงนี้เลยค่ะ
ครับครับ
ค่ะ คือเดี๋ยวเดี๋ยวขอคุยก่อนนะคะว่าเป็นโชว์ของดีเพราะว่าท่านนายกเนี่ยใช้จุลินทรีย์ชีวภาพเพื่อที่จะทำอะไรในพื้นที่คะ
อ๋อเป็นเครื่อง เป็นฮอร์โมนด้วยฮอร์โมนจะปรับฉีดพ่นให้กับพืชในพื้นที่เรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ จุลินทรีย์ตัวนี้เราทำปุ๋ยได้ด้วย
ค่ะ
ฮะปุ๋ยหมายถึงว่าเอาพ่นหรือย่อยสลายใบไม้แห้ง
ค่ะ
วัสดุต่างๆในพื้นที่
ค่ะ
เอาพร้อมกับมูลสัตว์
ค่ะ
จะกลายเป็นถ้าเหมือนกับปุ๋ยหมัก
เดี๋ยวให้ทางคุณวรินทร์ได้แนะนำนะคะ
ครับก็ตรงนี้จะเป็นฐานฐานเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับจุลินทรีย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
จุลินทรีย์ก็คือเชื้อราธรรมชาติที่เรานำมาประยุกต์นะครับนำมาขยายเพื่อให้เขา
ค่ะ
มีประสิทธิภาพในการทำงานเรื่องการย่อยสลาย
ค่ะ
ปรับสภาพดิน
ค่ะ
ปรับสภาพน้ำ
ค่ะ
นะครับตัวจุลินทรีย์พวกนี้ เวลาหมักนะครับใช้เวลาแค่เจ็ดวันเราก็จะได้ตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์สำหรับใช้ในการเกษตรการประมงการปศุสัตว์ได้หมด
ค่ะ ค่ะ
อย่างการการเกษตรก็ใช้ปรับสภาพดินใช้ กับพืชผักทั่วไปแล้วก็
ค่ะ
การประมงก็คือถ้าน้ำเสียสามารถที่จะไปปรับสภาพน้ำ
อืม
ให้มีออกซิเจนให้สภาพน้ำดีขึ้นแล้วก็การปศุสัตว์ก็คือมันจะดีในเรื่องเรื่องของการ ดับกลิ่นมูลสัตว์
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะกำจัดพวกแมลงวันกระบวนการหมักก็คือต้องใช้ โมลาดหรือกากน้ำตาลเนี่ยหรือน้ำตาลสีลำนะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยอย่างอย่างอย่างสีเนี่ยจะเป็นจะเป็นการใช้น้ำตาลสีลำ
ค่ะ ค่ะ จับได้ด้วยเหรอ
ครับจับได้ครับ
ได้ฮะ
จุลินทรีย์พวกนี้มันจะมันจะช่วยอย่างคนที่เป็นมือเป็นเป็นขุยเป็นอะไรเนี่ยมันจะช่วยย่อยช่วยกัดออกนะครับมือจะนิ่มนะครับอย่างตัวนี้จะใช้โมลาดจะสีแดงนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อยู่ที่ว่าเราจะเราจะไปใช้กับอะไรถ้าใช้กับปศุสัตว์เนี่ยก็คือใช้พวกใช้กับกากน้ำตาลนี้ได้
อ๋อค่ะ
ถ้าใช้พืชผักเนี่ยโดยบางคนก็จะหาว่าโมลาดนี่มันเป็นสารตกค้างใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเมื่อเมื่อเข้ากระบวนการที่จุลินทรีย์ทำปฏิกิริยาแล้วมันจะไม่เหลือ
อืม ค่ะ
นะครับกระบวนการผลิตก็คือเรานำซากไม้พวกนี้นะครับ
ค่ะ
เอาเอาหลายๆชิ้นหลายๆตัวมาแล้วมาใช้ห่อประมาณนี้ครับใช้พลีห่อที่ใช้พลีห่อก็เพื่อเวลาเรายกออกมันจะเหลือแต่น้ำมันจะไม่มีกากลอยอยู่เรานำไปใช้ได้เลย
ค่ะ
ส่วนผสมของมันก็คือ อันดับแรก น้ำสะอาด น้ำสะอาดก็คือถ้าเป็นน้ำประปาต้องปล่อยทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
นะครับถังที่ใช้หมักต้องเป็นถังพลาสติก
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นถังเหล็กนี่กัดทะลุหมดนะครับถ้าถังสองร้อยลิตรอย่างถังใหญ่นั้นจะใช้โมลาดหรือว่าน้ำตาลสีลำประมาณแปดลิตรหรือแปดกิโล
ค่ะ
อ่าคนให้ละลายแล้วก็ใช้ลำประมาณหนึ่งกิโลลงไปนะครับ เอาเอาลำลงไปแล้วผสมให้เข้ากันแล้วก็เอาตัวนี้ลงไปหมักแช่ไว้ แค่เจ็ดวัน
อืม ค่ะ
ครับสองวันแรกเราจะกดให้มันจมไว้นะครับหลังจากนั้นก็ปล่อยให้ลอยขึ้นหลังจากเจ็ดวันเราก็เอาเอาตัวนี้ออกมาตัวนี้สามารถใช้ได้จนจนไม้พวกนี้ผุไปหมด
ค่ะ มันเป็นผงอ่ะ
ครับเพราะว่าจุลินทรีย์มันจะมันจะจับอยู่ที่นี่ครับมันจะจับ
มันอยู่ในนี้ แล้วมันก็จะโตของมันด้วยอ๋อ
ครับ ครับ
ก็สรุปแล้วโมราดกับรำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คืออาหาร
ค่ะ
พอเอาจุลินทรีย์ที่อยู่ในไม้เนี่ยไปแช่เขาก็จะออกไปกินอาหารแล้วทีเนี้ยเขาขยาย
หย่อนเข้าไป ค่ะ เขาก็ไปแพร่พันธุ์แล้ว
ไปแพร่พันธุ์
ค่ะ
แล้วก็เอานี่คืนกลับมาอย่างที่ท่านวนินทร์บอกนะฮะ
อ๋อ ค่ะ มาถึงในจุดที่ท่านนายกบอกเป็นของดีอีกอันหนึ่งก็คือว่าเป็นเตาชีวมวล
ครับ
ค่ะ ที่อยู่ตรงเนี้ยขวามือของโอ๊ตนี่ก็คือเตาชีวมวลทั้งนั้นค่ะ
เตาชีวมวลฮะครับครับ
คือใช่เป็นเตาค่ะแต่ชีวมวลคืออะไรคะ
ครับ ชีวมวลนี่นะครับจะเห็นชีวมวลนะครับ เป็นวัสดุที่เราเหลือทิ้งนะฮะเป็นขยะต่างๆนี่ฮะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นสังข้าวโพด
อ๋อ
เปลือกมะพร้าวที่เราสับทิ้ง
ค่ะ
และเศษถ่านโดยเฉพาะเศษแกบหรือใบไม้
ค่ะ
เศษหญ้าต่างๆก็ได้
ค่ะ
ไอ้พวกพวกนี้เราต้องไปทำลายและเป็นขยะที่ต้องทิ้งเราพวกนี้มาใส่เตา
ค่ะ มันเป็นปี๊บอ่ะใช่ไหมคะ
ฮะเป็นปี๊บฮะ
ค่ะ
แล้ว แต่ข้างในมันมีส่วนประกอบเป็นท่อเหล็กแล้วเราก็แบ่งส่วนให้ได้ช่องแบ่งช่องอากาศไว้พอดี
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเพิ่มออกซิเจนเข้าไป
แล้วก็ เนี่ยไอเนี่ยปิดไว้แค่นี้ครับเอาวัสดุ ต่างๆที่เราเห็นเนี่ยมาใส่ไว้แล้ว
เวลาจุดจะจุดด้านบน
ค่ะ
ก็จุดลงไปครับปึ๊บแล้วก็ติด
ค่ะ
ง่ายๆเลยครับ
ก็ใช้ไม้ขีดธรรมดาเนี่ยใช่ไหมคะ
พอติด ครับฮะไม่ขีดธรรมดาจุด
เศษกระดาษ วาง
ค่ะ
แล้วก็มันก็จะติดอย่างนี้แล้วก็
อ๋อ
ไฟจะไม่มีควันหม้อจะไม่ไหม้
ค่ะ ค่ะ
จะไม่ไม่ดำไม่ดำฮะ
หม้อก็จะไม่ไหม้ด้วย ค่ะ ค่ะ
เป็นคล้ายๆแก๊สเลย
อ๋อ
อันนี้มันมาอย่างนี้ท่าน เราคิดคำนวณว่าถ้าแก๊ส มันราคาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวนี้สี่ร้อยกว่าถ้าขึ้นไปห้าหกร้อยเนี่ย
ค่ะ อืม
ชาวบ้านจะ
ลำบากแหละค่ะ
หนักใจนะฮะลำบากถ้ามีอย่างนี้เขาไม่ต้องใช้ ตัวเตาไม่ถึงพันบาท
ค่ะ
ลงทุนแค่นี้ทีเดียว แล้วก็หาเศษวัสดุอย่างเนี้ย
ค่ะ
เอามาใช้
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเป็นเนี่ยแล้วก็จะใช้ได้ตลอด
พวก
ค่ะ
มีคอนเซ็ปต์หนึ่งครับที่ผมตั้งไว้เลยเนี่ย
กิ่งไม้แห้ง
ค่ะ
ในเทศบาลตำบลท่าข้ามถ้าไม่มีแก๊สเข้ามา ชาวบ้านอยู่ได้สบาย
อยู่ได้ทำกับโค้งกับข้าวเอ่อ
ฮะเราทำตรงนี้ไว้ฮะครับฮะ
ไม่ต้องทำลายทรัพยากรธรรมชาติไม่ต้องไปตัดไม้มาทำถ่านด้วยใช่ไหมคะ
ครับฮะ ฮะ นั่นส่วนหนึ่งแล้วแก๊สเราไม่ต้องซื้อ
เอาส่วนเหลือใช้มา อ่า
และอันนี้ที่เห็น
ค่ะ
ทำไมพูดถึงก็ไม่ได้เพราะมันต้นกำเนิดของเรา
ต้นกำเนิด
อ๋อ
อันนี้จากพลังงานจังหวัดเขาให้มา
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาให้สูตรมาเราก็มาทำเอง
เรามาดัดแปลง
ฮะดัดแปลง
ค่ะ
ทำเองมันก่อขึ้นมาอย่างนี้ถ้าตั้งหม้อให้ความร้อน
ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นแรก
ก้นหม้อจะดำฮะ
อ๋อ ค่ะ
จะดำจะเกิด ควัน
คือ คือไม่ได้ไม่ได้แก้ในบางปัญหา
แล้วดำ ฮะบางปัญหาที่เรามาพัฒนาถึงตรงนี้
ค่ะ พัฒนา และที่ท่านเห็นทั้งหมดก็คือโชว์ของดีของเทศบาลตำบลท่าข้ามจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เตาชีวมวล จุลินทรีย์ชีวภาพ จุลินทรีย์ชีวภาพสังเคราะห์แสงค่ะ ต้องขอขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีด้วยนะคะ ค่ะนะคะ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลท่าข้ามจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ท่านนายกประสานจันยารักษ์ค่ะ แล้วก็พร้อมกับขอบคุณวิทยากรของเรานะคะ คุณวรินทร์แล้วก็ท่านปลัดนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะนะคะนี่ก็คือโชว์ของดีของเทศบาลตำบลท่าข้ามจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามในช่วงต่อไปของรายการนะคะ ช่วงหอกระจายข่าวและช่วงจึงเรียนมาเพื่อทราบค่ะ
ช่วงหอกระจายข่าว
เทศบาลตำบลวังยางจังหวัดกำแพงเพชรจัดทำโครงการเยาวชนไทยห่างไกลยาเสพติดเพื่อให้เยาวชนได้รู้ถึงพิษภัยยาเสพติดสร้างภูมิคุ้มกันทั้งร่างกายและจิตใจโดยจัดกิจกรรมประกวดวาดภาพระบายสีและเขียนเรียงความ นายณัฐพงษ์วรรณสอนนายกเทศมนตรีตำบลป่าตาลจังหวัดเชียงรายพร้อมคณะผู้บริหารและผู้เกี่ยวข้องประชาสัมพันธ์และรับสมัครสมาชิกขยะแลกไข่ในโครงการธนาคารขยะรีไซเคิลระดับหมู่บ้าน นายคเชนเจียกขจรนายกเทศมนตรีตำบลช้างเผือกจังหวัดเชียงใหม่พร้อมผู้บริหารและเจ้าหน้าที่จัดทำกิจกรรมเมืองสะอาดคนในชาติมีสุขด้วยการจัดเก็บป้ายโฆษณาที่ไม่ขออนุญาตติดตั้งอย่างถูกต้องเพื่อความสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อย กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองตากจัดทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพเด็กวัยเรียนด้วยการตรวจสุขภาพนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านักเรียนโรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยชนะสงครามจำนวนหกสิบห้าคนและสาธิตการล้างมือเจ็ดขั้นตอน นางเพลินพิศศรีภพนายกเทศมนตรีเมืองตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ต้อนรับรองผู้ว่าราชการจังหวัดและกล่าวรายงานวัตถุประสงค์โครงการเติมฝันปันโอกาสให้เด็กและเยาวชนในเทศบาลเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆใช้เวลาหลังเลิกเรียนให้เกิดประโยชน์โดยจัดสอนวาดภาพระบายสีในงานถนนคนเดินเมืองตาคลี กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลขึ่งจังหวัดน่านจัดโครงการจักรยานเพื่อสุขภาพและกิจกรรมประเมินติดตามสุขภาพ ภายในงานมีการอบรมให้ความรู้เรื่องการออกกำลังกายและดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคจากนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลขึ่ง เทศบาลเมืองดอกคำใต้จังหวัดพะเยาโดยกองสวัสดิการสังคมจัดโครงการอาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุและผู้พิการปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีนายจิรเดชศรีวิราชนายกเทศมนตรีเมืองดอกคำใต้เป็นประธานเปิดโครงการ นายอัศเดชบุรณนทวัฒน์นายกเทศมนตรีตำบลทับคล้อจังหวัดพิจิตรพร้อมผู้บริหารตรวจเยี่ยมชุมชนตลาดใต้และหมู่บ้านลับแลกำจัดผักตบชวาในคูคลองเพื่อให้น้ำระบายออกได้อย่างรวดเร็วเป็นการเตรียมรับมือป้องกันน้ำท่วมของเทศบาล นายบุญทรงแทนธานีนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกเป็นประธานพิธีเปิดบริษัทสวัสดีพาณิชย์สเตชั่นจำกัดซึ่งเป็นศูนย์เครื่องเขียนอุปกรณ์การเรียนแห่งหนึ่งของจังหวัด เทศบาลตำบลท่าข้ามจังหวัดเพชรบูรณ์ขอเชิญนมัสการหลวงพ่อทบธรรมปัญโยพระครูวิชิตพัชราจารย์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกณวัดพระพุทธบาทชนแดนซึ่งจัดสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงศาสนาวัฒนธรรมท้องถิ่น เทศบาลตำบลปากกลางจังหวัดแพร่ลงพื้นที่จ่ายเบี้ยยังชีพให้ผู้สูงอายุและผู้พิการกรณีรับเงินสดงวดเดือนกรกฎาคมนี้พร้อมประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆเพื่อชี้แจงสร้างความเข้าใจระหว่างเทศบาลกับชาวบ้าน นายพันลบหวาละนายกเทศมนตรีตำบลแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานเปิดงานอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติโครงการเยาวชนต้นกล้าสานสายใยสามศาสนา ดร.กิติภูมินามวงศ์นายกเทศมนตรีนครลำปางเสวนาในหัวข้อปัญหาและการป้องกันดูแลมรดกวัฒนธรรมท้องถิ่นโครงการอบรมสัมมนาเพื่อพัฒนาบุคลากรด้านการดูแลรักษามรดกทางศิลปะวัฒนธรรมของชาติ เทศบาลตำบลทาขุมเงินจังหวัดลำพูนมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรมโครงการอบรมอาชีพคนพิการหลักสูตรการนวดฝ่าเท้ามีนายพิรมจามพฤกษ์นายกเทศมนตรีตำบลทาขุมเงินเป็นประธานในพิธี
นายวิเชียรพรหมพิรามนายกเทศมนตรีเมืองศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยกับคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานฟังคอนเสิร์ตในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยระยะทางปั่น สิบเอ็ด กิโลเมตรซึ่งมีประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า ห้าร้อย คน นายยิ่งใหญ่อายานันท์นายกเทศมนตรีตำบลท่าสักจังหวัดอุตรดิตถ์ให้เกียรติเป็นประธานนายยิ่งใหญ่อายานันท์นายกเทศมนตรีตำบลท่าสักจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาประชาคมสุขภาพปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยสอนการทำลูกประคบจากสมุนไพรมีกลุ่มอสมและผู้สนใจเข้าร่วมโครงการประมาณ สี่สิบ คน นายดำรงนพรัตน์นายกเทศมนตรีตำบลหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธานอบรมโครงการรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีทีมแพทย์จากโรงพยาบาลหนองฉางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอหนองฉางเป็นวิทยากร นโยบายการรณรงค์ค้นหาโรคไข้หวัดนกในสัตว์ปีกแบบบูรณาการอย่างน้อยปีละสองครั้งโดยกรมปศุสัตว์ ขณะนี้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นขอความร่วมมือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพิจารณาดำเนินการระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพโดยประสานกับหน่วยงานปศุสัตว์ระดับพื้นที่เพื่อเฝ้าระวังโรคโดยสอบถามลักษณะอาการสัตว์ปีกจากเจ้าของทุกรายระยะเวลา สามสิบ วันที่ผ่านมาพร้อมจัดทำข้อมูลกรณีทราบหรือพบสัตว์ปีกป่วยหรือตายมีลักษณะน่าสงสัยโรคไข้หวัดนกให้แจ้งสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเพื่อตรวจสอบและเก็บตัวอย่างส่งตรวจรวมทั้งร่วมกับหน่วยงานปศุสัตว์ระดับพื้นที่ทำลายสัตว์ปีกที่เหลือในฝูงและสัตว์ปีกบริเวณใกล้เคียงที่คาดว่ามีโอกาสได้รับเชื้อโรคแล้วทั้งหมดทันทีโดยไม่ต้องรอผลตรวจทางห้องปฏิบัติการและดำเนินการตามมาตรการควบคุมโรคในพื้นที่อย่างเร่งด่วนทันทีด้วยนอกจากนี้ยังให้เตรียมความพร้อมด้านบุคลากรงบประมาณและวัสดุอุปกรณ์เพื่อรองรับสถานการณ์การระบาดของโรคไข้หวัดนก
จึงเรียนมาเพื่อทราบดังนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการสถานีเทศบาลแล้วนะคะ ลาด้วยบรรยากาศในศูนย์เรียนรู้ของเทศบาลตำบลท่าข้าม จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ วันนี้ได้รับความรู้แล้วก็ได้รับสาระมากเลยนะคะ จากการมาที่นี่ ทางนายกบอกว่าใครสนใจจะมาที่นี่ก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ กับศูนย์เรียนรู้เทศบาลตำบลท่าข้าม จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันอาทิตย์บ่ายโมง เอ็น บี ที วันนี้สวัสดีค่ะ